สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย มาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน นักเรียนอยากรู้ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราเรียนกันในเรื่องคำคล้องจองคำคล้องจองคืออะไรเด็กๆจำได้ไหมคะคำคล้องจองนะคะ คือคำที่มีเสียงสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกัน ในมาตราเดียวกันด้วยนะ แต่พยัญชนะต้นต่างกันและอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันด้วยนะคะ โดยเรานะคะจะเรียกคำคล้องจองในแต่ละกลุ่มคำว่าคำสัมผัสนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันคำคล้องจองนะคะ มีอยู่สองอย่างใช่ไหม นั่นก็คืออย่างแรก ก็คือคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า นา ยา ขา คล้องจองกันโดยมีสระอาเหมือนกัน หรือคำว่าแม่ แท้ แล มีสระแอ เหมือนกันนะคะ จึงเป็นคำคล้องจอง และอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือคำคล้องจองที่มีตัวสะกด เช่นคำว่า เพลิน เดิน เกิน นะคะสามคำนี้ มีอะไรเหมือนกัน มีสระเออ สระเออ และสะกดด้วยมาตราแม่กลเหมือนกันนะคะ มาตราแม่กล ต่อไปคำว่า บ้าน วาน การ บ้าน วาน การ คล้องจองกัน มีสระอะไรเหมือนกัน มีสระอา สระอา และสะกดอยู่ในมาตราแม่กลเช่นกันนะคะ เพราะว่านอนหนูลอจุฬาและลอลิง เป็นพยัญชนะอยู่ในมาตราแม่กลนะ ต่อไปอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือคำว่า ครุฑ ชุด ยุดสามคำนี้คล้องจองกันได้อย่างไรคะ คล้องจองกันก็คือมีสระอุ และสะกดอยู่ในมาตราแม่ แม่เลย แม่กดนะคะ ตอบถูกกันหรือเปล่า ถ้าตอบถูกแล้วนะคะ แปลว่านักเรียนเริ่มเข้าใจในเรื่องคำคล้องจองแล้ว ทีนี้ วันนี้นะคะ คำคล้องจองนะคะ นอกจากคำคล้องจองที่เรารู้แล้วว่ามันสามารถสะกดได้สองแบบก็คือมีแบบ ไม่มีตัวสะกด และมีตัวสะกดใช่ไหมคำคล้องจองก็สามารถแบ่งได้อีกหลายลักษณะเลย ไม่ว่าจะเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์หรือคำคล้องจองสี่พยางค์ทีนี้นะคะวันนี้คุณครูฟ้าจะพาเด็กๆนะคะไปสังเกตกันว่าคำคล้องจองทั้งสองพยางค์สามพยางค์หรือสี่พยางค์นะคะ จะดูคำคล้องจอง ได้อย่างไรนะคะที่เราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนั่นก็คือคำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสองพยางค์นะคะ เราจะดูที่ทีละกลุ่มคำนะหนึ่งกลุ่มคำจะมีสองพยางค์ใช่ไหมโดยพยางค์ที่สอง พยางค์ที่สองนะคะของกลุ่มคำหน้าจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่ง พยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังที่เราจะมาดูกันนะวิธีการสังเกตอันนี้คือกลุ่มคำที่หนึ่ง กลุ่มคำที่สองและกลุ่มคำที่สามนะคะ นี้เราจะมาดูกลุ่มคำแรกมีสองพยางค์ใช่ไหมพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังใช่ไหมคะพยางค์ที่สองก็คือตัวสีแดง คล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังแบบนี้ และ ถ้าเป็นคำที่สองกับคำที่สามนะคะก็เช่นเดียวกันก็คือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหน้าก็คือกลุ่มที่สอง คล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลัง แบบนี้ ทีนี้ถ้าเราจำเป็นภาพแบบนี้ได้แล้วนะคะเราจะมีตัวอย่างให้ดูกัน มาดูตัวอย่างในหน้านี้กันนะคะเราจะดูทีละบรรทัดนะแล้วมาดูกันว่ามันคล้องจองกันอย่างไร เสื้อผ้า ขาขายชายคลองป้องกันนะคะ เสื้อผ้าคำว่าผ้า ของจองกับคำว่าขา มีอะไรเหมือนกันมีสระอาเหมือนกัน นะคะไม่รวมวรรณยุกต์นะ ต่อไป คำว่าขาย ของจองกับคำว่าชาย มีสระอา เหมือนกันและสะกดอยู่ในมาตราแม่เกย นะคะ ต่อไปคำว่าคลอง ของจองกับคำว่าป้อง สะกดด้วยตัวอะไรคะ งองูซึ่งอยู่ในมาตราแม่กง และใช้สระเดียวกันนั่นก็คือสระอนั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่สอง พัดลม ดมกลิ่น หินแร่ แม่บ้าน มาดูกันนะคะ พัดลม คำว่าลม คล้องจอง คำว่าลมนะคะ คล้องจองกับคำว่าดม สะกดด้วยสระโอนะ และอยู่ในมาตราแม่ กลม ต่อไป คำว่ากลิ่น คล้องจองกับคำว่าหิน ใช้สระอะไรคะ สระอิเหมือนกันนะคะ และสะกดด้วยมาตราแม่ กลนั่นเอง ต่อไปคำว่า แร่ คล้องจองกับคำว่า แม่นั่นเองค่ะ สะกดด้วย สระแอ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สาม บ้านเรือน เพื่อนพ้อง น้องพี่ มาดูทีละคำนะคะ คำว่าบ้านเรือนกับเพื่อนพ้อง อันไหนคล้องจองกันคะ คำว่าเรือน กับคำว่าเพื่อน ใช่ไหมคะ เรือนกับเพื่อน ใช้สระอะไรเหมือนกันคะ สระเอือ และสะกดด้วยมาตราแม่ แม่กลนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าเพื่อนพ้องกับน้องพี่คล้องจองกันอย่างไรคะ คำว่าพ้อง คล้องจองกับคำว่า น้องนั่นเองค่ะ สะกดด้วยอะไรเอ่ย สะกดด้วยสระอ และ มาตราแม่ กงนั่นเองค่ะ ตอบได้ใช่ไหม ทีนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจคำคล้องจองสองพยางค์แล้ว เราจะมาดูลักษณะที่สองกัน ลักษณะที่สองนะคะ นั่นก็คือคำคล้องจองสามพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์นะคะ เราจะดูที่ พยางค์ที่สามของกลุ่มหน้า คล้องจองกับพยางค์ที่1หรือ2หรือ3ของกลุ่มคำหลังนั่นเองค่ะ พยางค์ที่3ของกลุ่มคำหน้านะ เราจะมาดูกันทีละบรรทัดนะคะ พยางค์ที่3ของกลุ่มคำหน้า นั่นก็คือกลุ่มคำนี้1 2 3พยางค์ที่3พยางค์ที่3นะคะ ของกลุ่มคำหน้า กลุ่มคำที่1คล้องจองกับพยางค์ที่1แบบนี้ ถ้ากลุ่มคำที่2ก็คล้องจองกับพยางค์ที่1แบบนี้ หรือ พยางค์ ที่3ของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับพยางค์ที่2แบบนี้ พยางค์ที่3ของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับพยางค์ที่2อย่างนี้นะคะ ต่อไป พยางค์ที่3ของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับพยางค์ที่3และพยางค์ที่3ของกลุ่มคำที่2คล้องจองกับพยางค์ที่3ของกลุ่มคำที่3แบบนี้ ถ้างงแล้วก็เราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่คุณครูให้วันนี้นะคะมาดูทีละบรรทัดนะคะ ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา หาความรู้ ทีละกลุ่มคำนะ กลุ่มคำที่1ตั้งใจเรียน กับกลุ่มคำที่2เพียรศึกษาคำไหนคล้องจองกันคะ คำว่า เรียนกับคำว่าเพียรนั่นเองค่ะ ทั้งสองคำใช้สระอะไรเอ่ย สระเอียนะคะ และสะกดอยู่ในมาตราแม่ กลนั่นเองค่ะ ต่อไปกลุ่มคำที่2กับกลุ่มคำที่3นะคะ เพียรศึกษา หาความรู้ กลุ่มคำที่2กับกลุ่มคำที่3คำไหนคล้องจองกันคะ คำว่า สา กับหานั่นเองค่ะ สะกดด้วยอะไรเหมือนกันคะ สระอา ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปพยางค์ที่สอง พยางค์ที่สองนะคะ เราทุกคน ฝึกฝนงานประสานใจ เราทุกคนกับคำว่าฝึกฝนงานคำไหนคล้องจองกันคะ คำว่า คน กับคำว่า ฝน แบบนี้นะคะ คล้องจองกันยังไงคะ สะกดด้วยสระโอ และ มาตราแม่กลนั่นเอง ต่อไป ฝึกฝนงาน ประสานใจ คล้องจองกันยังไงคะ คำว่างาน คล้องจองกับคำว่าสาร อย่างนี้นะคะ ใช้สระ อา และสะกดอยู่ในมาตราแม่ กลนั่นเอง ต่อไป คำว่า รักแผ่นดิน กับไม่โกงกิน คล้องจองกันยังไงคะ คำว่า ดิน และคำว่ากิน แบบนี้ สะกดด้วยสระอิ และมาตราแม่ กล ไม่โกงกิน เก็บทรัพย์สิน คล้องจองกันยังไงคะ คำว่ากินกับคำว่า สิน สะกดด้วยสระอิและ มาตราแม่กลเหมือนกันนะคะคำว่ากิน ดิน และสิน จึงเป็นคำคล้องจองที่คล้องจองกันทั้ง3คำ เพราะว่าเป็นคำสุดท้ายของแต่ละกลุ่มคำหมดเลย ทีนี้ ถ้านักเรียนสงสัยว่า เราสามารถสลับ ให้ คำว่าตั้งใจเรียนเพียรศึกษาหาความรู้เนี่ย สามารถถ้าเป็น3พยางค์ เราสามารถให้กลุ่มคำ ที่1คำสุดท้ายของกลุ่มคำที่1คล้องจองกับคำสุดท้าย ของกลุ่มคำที่2แล้วคำสุดท้ายของกลุ่มคำที่2คล้องจองกับ คำที่1ของกลุ่มคำที่3ได้หรือไม่ นั่นก็คือได้นะคะ แค่ให้มันคล้องจองกันและอ่านได้ รู้สึกว่าเป็นคำคล้องจองที่สมบูรณ์ก็พอนะคะ ต่อไป ถ้าเรารู้เรื่องคำคล้องจอง3พยางค์แล้ว เรามาดูอีกลักษณะหนึ่งนั่นก็คือคำคล้องจองสี่พยางค์ คำคล้องจองสี่พยางค์นะคะพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับพยางค์ที่1หรือ2ของกลุ่มคำหลัง จะไม่เหมือนสามพยางค์แล้วนะ คำสุดท้าย ของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับพยางค์ที่1ของกลุ่มคำหลัง หรือคำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับ พยางค์ที่2ของกลุ่มคำหลังอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนฉันน่ารัก มักทำความดี ชี้นำแนวทาง เด็กดูนะ คำว่า รัก กับคำว่ามัก คล้องจองกันนะคะนั่นก็คือพยางค์ที่หนึ่งพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลัง คำว่ารักกับคำว่ามัก มีสระอะ และสะกดอยู่ในมาตราแม่กบเหมือนกัน ต่อไป มักทำความดี ชี้นำแนวทาง คำว่า ดีคล้องจองกับคำว่าชี้ มีสระอีเหมือนกัน นะคะ ต่อไป ฉันชอบไปวัด มีนัดฟังธรรม คำว่าอะไรคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ คำว่าวัด คล้องจองกับคำว่านัด สะกดด้วยสระอะ และมาตราแม่ กดเหมือนกัน มีนัดฟังธรรม จดจำขึ้นใจ คำอะไรคล้องจองกันคะ คำว่าทำคล้องจองกับคำว่าจำนั่นเองค่ะ สะกดด้วยสระ อำนะ สระอำนะคะทออะมอทำนะคะทอลอหารมอม้าสะกดก็อ่านออกเสียงอำเหมือนกันนะคะ ทีนี้ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าคำคล้องจองสามพยางค์จะเลือกให้ คล้องจอง คำพยางค์ที่หนึ่งคำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือสองหรือสามของกลุ่มคำหลังก็ได้พยางค์ ถ้าเป็นคำคล้องจองสี่พยางค์ก็เช่นเดียวกัน คำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือสองก็ได้อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ประตูหน้าต่าง ข้างบ้านของฉัน คำไหนคล้องจองกัน คำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่ง ของกลุ่มคำหลัง คำว่าต่างกับคำว่าข้าง มีสระอาเหมือนกัน และสะกดด้วยมาตราแม่ กงนะคะ ข้างบ้านของฉัน ทุกวันเปิดอยู่ คำไหนคล้องจองกันคะ คำว่า ฉัน และคำว่า วัน นั่นก็คือคำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังนั่นเอง โดยสะกดโดยใช้สระอะ และมาตราแม่กล แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าประโยคข้างล่างนะคะประโยคตัวอย่างที่3จะสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนั่นก็คือคล้องจองกับพยางค์ที่1และคล้องจองกับพยางค์ที่2ของกลุ่มคำหลังในแต่ละวรรค เราจะเรียกแบบนี้นะเราจะดูแบบนี้นะคะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเรามา เล่นกิจกรรมกัน กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะมีชื่อว่าต่อเติมเสริมคำนะคะให้เด็กๆเลือกคำคล้องจอง ให้คล้องจองกับคำที่ครูกำหนดให้นะ ข้อแรกนะคะคำว่าทำบุญคล้องจองกับคำว่าอะไร กอไก่อุดหนุน ขอไข่วุ้นเป็ด คอควายตักบาตร 1 2 3 4 5ข้อนี้เฉลยคือข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ คำว่าบุญนะคะสะกดด้วยสระอุ และ อยู่ในมาตราแม่ กลใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันว่า สระอุกับมาตราแม่กลตรงกับคำไหน นั่นก็คือคำว่าวุ้นใช่ไหมคะ ก็คือสระอุและ นอหนูมาตราแม่กลเหมือนกัน ส่วนคำว่าอุดหนุน ไม่ได้นะเพราะว่าคำคล้องจองสองพยางค์คำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าต้องคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ขายผักสดคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ กอไก่งดเดินทาง ขอไข่สุขสะอาด คอควายไปตลาด 1 2 3 4 5ข้อนี้ตอบข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ ข้อกอไก่นะคะสะกดเหมือนกัน คำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคือคำว่า สด สะกดด้วยสระ โอนะคะ และดอเด็กอยู่ในมาตราแม่ กดนะคะ คล้องจองกับ พยางค์ที่1หรือ2หรือ3ของกลุ่มคำหลัง ทีนี้ ดูข้อขอไข่กับข้อคอควายก่อน มีคำไหนที่ใช้สระโอกับ สะกดด้วยมาตราแม่กดไหมคะ ไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อกอไก่จึงเป็นข้อที่ถูกต้อง เพราะว่าคำว่างด คำแรกนะคะสะกดโดยใช้ สระโอ และ อยู่ในมาตราแม่กดเหมือนกับคำว่าสดเลย ต่อไป คำว่าหยอดกระปุก หยอดกระปุกคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ กอไก่ทุบหม้อข้าว ขอไข่ความสุขใจ คอควายอุ้มลูกหมู 1 2 3 4 5ข้อนี้เฉลยคือข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่า ข้อนี้นะคะคำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าคือคำว่า ปุกสะกดด้วยสระ อุนะคะ สระอุและ มาตราแม่ ปุกนั่นเอง คล้องจองกับคำว่าอะไรเอ่ยในข้อขอไข่ คำว่าสุข ซึ่งอยู่ในพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลัง สะกดด้วยสระอุ และ ขอไข่อยู่ในมาตราแม่ กกเช่นเดียวกัน ตอบถูกกันหรือเปล่า ทีนี้ มาที่ข้อต่อไปค่ะ กระเพราหมูกรอบคล้องจองกับคำว่าอะไร ระหว่าง กอไก่ ทำเสร็จเมื่อวาน ขอไข่ร้านอาหารใหม่ คอควายของชอบคุณแม่ 1 2 3 4 5 ข้อนี้เฉลยคือข้อ คอควายนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายถ้าเป็นคำคล้องจอง4พยางค์คำสุดท้ายของ กลุ่มคำหน้าคล้องจองกับ พยางค์ที่1หรือ2ของกลุ่มคำหลัง โดยคำว่ากรอบคล้องจองกับคำว่า อะไรในข้อคอควายคะ คำว่าชอบ เพราะว่าใช้สระ อ และสะกดในมาตราแม่ กบนั่นก็คือบอใบไม้เหมือนกันเลยเห็นไหม ส่วนข้ออื่นๆไม่มีใช่ไหมคะ ทีนี้ มาดูอีกหนึ่งข้อข้อสุดท้าย ไข่เจียวหมูสับ คล้องจองกับคำว่าอะไร กอไก่กลับบ้านทุกวัน ขอไข่ ราดข้าวจานใหญ่ คอควายอร่อยที่สุด 1 2 3 4 5 ข้อนี้เฉลยคือข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ เห็นไหมตอบถูกกันหรือเปล่า ข้อนี้นะคะคำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้า นั่นก็คือคำว่า สับ คล้องจองกับคำว่า กลับ ซึ่งเป็นพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลัง โดยมีสระอะเหมือนกัน และสะกดอยู่ในมาตราแม่ กบนั่นเองค่ะ เป็นไงคะทำกันได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram pa pam pa pam pa pa. Let's kill this love. Ram pa pam pa pam pa pa. Let's kill this love.